สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้าครับ คลิปหลุดไปครับ ดูกันเพลินๆไปเลยครับผมกับรถเกี่ยวของชายใหญ่ คันใหม่ล่าสุดครับสินเจริญยนต์ สองพันยี่สิบ ครับ รถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยครับ ถือว่าการดีไซน์ออกแบบของเขานี่ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ การวางตำแหน่งต่างๆสายพงสายพานนะครับ ดูไม่รกรุงรังครับ ดูโล่งสะอาดตาดีครับ ขับโดยอาจารย์แกะปากหมาครับมือหนึ่งของทีมงานชายใหญ่เราครับ เมื่อปีที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ขับสิทธิ์เจริญการช่างครับ ปีนี้ขอขับสินเจริญบ้าง ชายใหญ่จัดให้ครับ นะครับ วิ่งดีพอสมควรครับ ผมว่าถือว่า เกี่ยวได้คล่องพอสมควรนะครับ กับรถเกี่ยวที่ต่อประกอบขึ้นมาใหม่ครับ สดๆร้อนๆแล้วเราก็มาลองเกี่ยวเจ้าแรก นะครับ รถเกี่ยวคล่องพอสมควรนะครับโอ้วิ่งครับ โอ้ขับโดยจานแกะปากหมาเราครับ มาแล้วครับ ปล่อยข้าวครับ ไปโน่นแล้วครับ ปล่อยข้าวครับเดี๋ยวเราไปดูปล่อยข้าวกันว่าจะ ปล่อยได้ไวขนาดไหนครับ อ่ะนี่มันรถ รถดินด่วนนี่นะ รถดินด่วนอยู่ไหนครับนี่ เอา ดินด่วน โอ้เห็นแต่รถเห็นแต่รถ คิดว่าคนหายไปไหน โอ้
ใครจะไปตังค์ชายใหญ่เนาะ
ดูครับ เกี่ยวข้าวได้สะอาดมากเลยครับนี่
ได้ประมาณสักสองตันได้
ดูการปล่อยข้าวครับจะมีจะติดขัดอะไรไหมครับ
เดี๋ยวลองถ่ายดูก่อน
ปล่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ปล่อยแล้ว โอ้โหปล่อยข้าวไวมากเลยครับนี่
คนไหนอยู่เนี่ย
ไหลไวมากครับ แป๊บเดียวแล้วครับนี่หมดอุดนี่ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับโอ้ สุดยอดเลยครับไม่มีติดขัดอะไรเลยครับ ท่านใดที่มองหารถเกี่ยวอยู่นะครับ รถเกี่ยวข้าวสินเจริญยนต์ของเฮียโตครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชายใหญ่ไม่ผิดหวังเลยครับที่เลือกใช้รถเกี่ยวข้าวของสินเจริญยนต์นะครับ ดูครับ นี่เกี่ยวฤดูกาลแรกเจ้าแรกครับ กับรถเกี่ยวที่ต่อประกอบขึ้นมาใหม่นี่ ได้ขนาดนี้ถือว่า คล่องสุดๆเลยครับ ไม่ติดขัดอะไรเลยครับผม
อ๋อตัวเองขัด
แต่เราต้องไป ใส่ เขาเรียกว่าใส่ท่อแป๊บ พี วี ซี ครับครอบ ครอบราวหนวดกุ้งหน่อยครับมันจะได้ไม่พัน พันที่ราวนะครับ จบข่าวเลยครับแบบนี้ ถังน้ำมันการวางตำแหน่ง มีที่เหยียบที่ยืนครับ ดูดีมากเลยครับผม ตัวนี้เป็น ตัวเดินสิบสองครับ สองปั๊มยี่สิบสามเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับเครื่อง เจ ไฟ ครับ เลทสามศูนย์สี่ครับทั้งคันครับ แต่ผมเลือกเป็นเลทด้านนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมชอบเลทด้านมากกว่า ดูครับโอ้ ปล่อยข้าวไวมากครับ นี่ครับ ชมหน้าชมตาของอาจารย์แกะปากหมาของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์แกะครับ
แรงครับแรงครับ
คล่องดีไหมครับ
ถีบดีครับถีบดีครับสู้ใช้ได้ครับ
โอเค ไม่เสียใจเลยนะครับ ที่ชายใหญ่เลือกใช้รถเกี่ยวข้าวของสินเจริญยนต์นะครับ
ครับ
อ่า
ขอบคุณเฮียโตนะครับจัดรถแรงๆมาให้
ครับผมขอบคุณเฮียโตมากครับผมที่จัดรถแรงๆมาให้ครับผม
ต้องสาธุเลย
คล่องจัดประหลัดบอกครับ
ยายเดินเกียร์
นี่นะครับท่านใดที่สนใจอยากได้รถเกี่ยวนวดข้าวครับ โทรไปเบอร์นี้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังครับผมสายตรงกับเฮียโตไปเลยครับ มีเงื่อนไขดีๆครับ ดูรูปร่างลักษณะครับ การวางตำแหน่งการออกแบบดีไซน์ครับ ค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม เจ้าของนาเรานี่นะครับเจ้าของนานะครับ
ข่าวสารที่ไม่มีตังค์เลย
เป็นไงบ้างครับถูกใจไหม
ใจอยู่
เอ่อเกี่ยวสะอาด ครับผม แรงทันใจครับ ข้าวสะอาดครับผม เจ้าของนาจ๋าวเลยครับผม นี่ กำลังเก็บพับอุ้มนะครับ เรียบร้อยครับ ถอดประกอบง่ายครับเก็บพับง่าย
จาน
โอ้
จานจานยืมตังค์เลยจาน
นี่ครับ เกี่ยวเสร็จจ่ายเงินเลยครับโอ้โหเจ้าของนาชัวร์มากเลยครับขอบคุณมากครับผม ครับผม ปล่อยข้าวเสร็จพับอุ้มเสร็จก็เตรียมขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านนะครับ ตอนนี้จบภารกิจมาลองรถแล้วครับ ถือว่าโอเคครับผ่านเลยครับ ดูจังหวะการลงครับ ไม่พลาดครับผม เพราะว่าหางเราทำเป็นโค้ง slope มาแบบนี้ครับ มันจะค่อยๆลงเลยครับ พอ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  โอ้ พอละ กระไดใหม่เพิ่งทำเสร็จเพิ่งมาลองเป็นงานแรกครับ ทำชั้นเดียวไปเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับจบข่าวครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ